Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 241 ความลับของสัตว์อสูรระดับพระเจ้า บทที่ 241 ความลับของสัตว์อสูรระดับพระเจ้า ข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่รู้ ตอนนั้นข้าไม่ใช่เจ้าแห่งสัตว์อสูร แล้วข้าจะรู้เรื่องสัตว์อสูรระดับพระเจ้าได้อย่างไร ปล่อยข้าไปเถอะข้าไม่รู้จริงไม่รู้จริง เจ้าอสูรเต่าทมิฬอ้อนวอนขอความเมตตาหากเป็นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทั่วไปคงจะเชื่อคำพูดของเต่าทมิฬแต่จักรพรรดิแมวเก้าชีวิตเป็นหนึ่งใน12เจ้าแห่งสัตว์อสูรที่ฉลาดและเจ้าเล่ห์มากที่สุดไว้ แน่นอนว่ามันไม่มีทางที่จะเชื่อคำพูดของเต่าทมิฬง่ายๆ หากเจ้าไม่รู้แล้วแล้วก็เช่นนั้นก็ตายไปซะเถอะ จักรพรรดิแมวเก้าชีวิตเตรียมจะลงมืออีกครั้งและค่อยๆโบกอุ้งเท้าของมัน ตูมตูมบรรยากาศโดยรอบผ่อนถูกแช่แข็งราวกับว่าโลกใบนี้กำลังจะถูกจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตคว้าจับภายใต้การโจมตีนี้เจ้าอสูรเต่าทมิฬสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตาย เดี๋ยวเดี๋ยวข้าพูดแล้ว เจ้าอสูรเต่าทมิฬตะโกนขึ้นกึกกรงเล็บพลันหยุดอยู่เบื้องหน้าเจ้าอสูรเต่าทมิฬจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตหยุดโจมตีในทันที เต่าทมิฬเจ้าอย่าได้ท้าทายความอดทนของข้าเจ้ารู้ใช่ไหมหากว่าข้าต้องการสังหารเจ้าจริงๆเจ้าไม่มีทางรอดหากไม่อยากตายก็พูดมาจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตยิ้มเยาะ เจ้าอสูรเต่าทมิฬดูเหมือนจะสูญเสียพลังทั้งหมดไปในทันทีพลังปราณของมันเริ่มอ่อนลงทุกขณะมันกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำมาว่าข้าบอกก็ได้แต่เจ้าต้องสาบานว่าจะไม่ฆ่าข้า มิฉะนั้นถึงตายข้าก็จะไม่พูดจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตลังเลมันไม่ต้องการที่จะสาบานแต่ดูจากท่าทางของเต่าทมิฬแล้ว หากไม่สาบานเต่าทมิฬคงจะไม่พูดแน่เพราะถึงอย่างไรหลังจากรู้เรื่องทั้งหมดมันก็ต้องการสังหารเต่าทมิฬอยู่แล้วและเต่าทมิฬก็ คงจะคาดการเรื่องนี้ไว้แล้วมันจึงร้องขอเช่นนั้น หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตก็พูดว่าได้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ถ้าเจ้าปรากฏตัวต่อหน้าข้าอีกครั้งข้าจะไม่ละเว้นเจ้าอีกต่อไป ใดเต่าทมิฬตอบทันใดนั้นจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตก็สาบานเมื่อเห็นว่าจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตสาบานว่าจะไว้ชีวิตมันเต่าทมิฬก็รู้สึกโล่งใจทันที พูดมาจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตไอดอทนรอไม่ไหวแล้วเจ้าอสูรเต่าทมิฬเริ่มพูดถึงความลับเกี่ยวกับสัตว์อสูรระดับพระเจ้าเมื่อ 9,000 ปีก่อน เมื่อ 9,000 ปีก่อนเจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้ง 9 ตนได้ครอบครองผลมังกรศักดิ์สิทธิ์9ผลพวกมันจึงสามารถยกระดับพรสวรรค์ทางสายเลือดเป็นระดับตะวันและต่อมามันก็กลายมาเป็นสัตว์อสูรระดับพระเจ้าในฐานะที่เป็นสัตว์อสูรระดับพระเจ้าอายุขัยของพวกมันก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10,000 ปีและบางเผ่าพันธุ์ก็มีอายุขัยยาวนานกว่าหลายหมื่นปีเมื่อพวกมันทะลวงผ่านไปยังระดับพระเจ้าพวกมันย่อมต้องการที่จะสำรวจทุกมุมของโลกใบนี้แม้ว่าโลกของเราจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่ก็มีความลับซ่อนอยู่มากมายยกตัวอย่างเช่นผลมังกรศักดิ์สิทธิ์แม้แต่สัตว์อสูรระดับพระเจ้าก็ ยังคงสนใจต้นไม้ที่สามารถออกผลที่ช่วยยกระดับพรสวรรค์ทางสายเลือดระดับตะวันได้นั้นท้าทายสวรรค์เกินไป เต่าทมิฬถอนหายใจชั่วครู่จากนั้นมันก็พูดประเด็นสำคัญออกมา ไม่นานหลังจากที่พวกมันก้าวเข้าสู่ระดับพระเจ้าพวกมันก็ต้องการสำรวจทะเลท้ายที่สุดพวก มันก็พบกับพระราชวังในทะเลจากนั้นพวกมันก็ได้รู้ว่านี้นั้นเป็นตำหนักของมังกรมันเป็นตำหนักของมังกรระดับพระเจ้า เมื่อเจ้าอสูรเต่าทมิฬพูดถึงตำหนักมังกรจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตก็อุทานออกมาในโลกนี้มีเผ่ามังกรอยู่ด้วยหรือ ถ้าเย่เทียนอยู่ที่นี่เขาจะต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนเขาพบร่องรอยของมังกรมากมายในโลกของสัตว์อสูรวานรมังกรแต่ในโลกของสัตว์อสูรใบนี้ เขาไม่พบสายเลือดของมังกรมากนักแม้ว่าจะมีสายเลือดของมังกรแต่มันก็หายากมากยก ตัวอย่างเช่นมังกรระดาที่จริงแล้วมันไม่ใช่มังกรที่แท้จริงตัวของมันมีสายเลือดของมังกรอยู่เบาบาง เท่านั้นเมื่อเทียบกับมังกรตัวจริงแล้วถือว่าเป็นมังกรไร้ค่าที่มีสายเลือดที่ต่าต้อย เจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้ง12ตัวมีเพียงมันเท่านั้นที่มีสายเลือดของเผ่ามังกรที่เบาบางเจ้าแห่งสัตว์อสูรตัวอื่นไม่มีตนใดเลยที่มีสายเลือดของมังกร เนื่องจากสายเลือดของเผ่ามังกรนั้นหายากมากจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตที่ไม่เคยได้ยินตำนาน ของเผ่ามังกรมาก่อนจึงประหลาดใจกับข้าบอกเล่าของเต่าทมิฬ จักรพรรดิแมวเก้าชีวิตเป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะประหลาดใจเช่นนี้เหล่าสัตว์อสูรระดับพระเจ้าทั้ง9ตนก็ประหลาดใจเช่นกันดังนั้นพวกมันจึงเข้าไปในพระราชวังมังกรและค้นพบความลับบางอย่างไม่นานหลังจากที่พวกมันออกมาพวกมันก็เริ่มหายตัวไปทีละคน เจ้าเต่าทมิฬกล่าวหายไปจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตสงสัยอย่างมากนั่นเป็นสัตว์อสูรระดับพระเจ้าถึง9ตัวพวกมันแข็งแกร่งกว่ามันในตอนนี้ตั้งไม่รู้กี่เท่าแล้วมันจะหายไปได้อย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นอีกรีบพูดมาจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตรู้สึกว่าเต่าทมิฬต้องรู้เรื่องที่สำคัญกว่านี้อีกจึงถามออกไป เจ้าเต่าทมิฬถอนหายใจและกล่าวว่ามีความลับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการหายตัวไปของสัตว์อสูรระดับพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกมันทั้งหมดถูกเผ่า มังกรจับตัวไปพูดง่ายๆพวกมันถูกบังคับให้ออกไปจากโลกใบนี้ อะไรนะจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตตกใจอีกครั้งสัตว์อสูรระดับพระเจ้าทั้ง9ตนถูกเผ่ามังกรบังคับจับตัวไปความลับนี้น่าตกใจมาก เจ้ารู้ได้อย่างไรตามหลักแล้วตอนนั้นเจ้าเป็นเพียงจักรพรรดิธรรมดาไม่มีทางที่จะรู้ความลับเช่นนี้ได้ จักรพรรดิแมวเก้าชีวิตเริ่มตั้งคาถามเจ้าเต่าทมิฬไม่ได้ปิดบังอะไรและกล่าวขึ้นว่าเพราะหนึ่งใน9สัตว์อสูรระดับพระเจ้าคือบรรพบุรุษของข้าเต่าทมิฬระดับพระเจ้าก่อนจากไปท่านได้ส่งข่าวไปยังเผ่าเต่าทมิฬที่เหลือเพียงไม่กี่คนบอกว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์บริวารจำนวนมากของเผ่ามังกรและเป็นดาวเคราะห์ที่ใช้บ่มเพาะสัตว์อสูรระดับพระเจ้าเมื่อมีสัตว์อสูรตนใดกลายเป็นสัตว์อสูรระดับ พระเจ้ายอดฝีมือของเผ่ามังกรก็จะเดินทางมายังที่นี้และพาสัตว์อสูรระดับพระเจ้าเหล่านั้นไป บรรพบุรุษของเจ้าเคยกลับมาหรือไม่จักรพรรดิแมวเก้าชีวิตถามหากท่านกลับมาเจ้าคิดว่าวันนี้เจ้าจะสามารถทำร้ายข้าได้ถึงขั้นนี้หรือ เต่าทมิฬกล่าวอย่างโกรธเคืองก็จริงจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตหัวเราะมันเข้าใจเรื่องราวคร่าวๆแล้วเมื่อสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทะลวงเข้าสู่ระดับพระเจ้ายอดฝีมือของเผ่ามังกรก็จะมาที่นี่และพาเหล่าสัตว์อสูรระดับพระเจ้าไป ส่วนจะพาไปทำไมนั้นมันก็ไม่รู้แน่ชัดแต่สิ่งหนึ่งที่มันแน่ใจก็คือเมื่อถูกนำตัวไปโดยเผ่ามังกรมันจะต้องกลายไปเบี้ยล่างอีกครั้งตัวมันนั้นไม่ได้มาจากเผ่าที่แข็งแกร่งมันแค่โชคดีที่มันเกิดมามีพรสวรรค์ทางสายเลือดระดับจันทราและรู้จักที่จะพึ่งพาสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมันจึงสามารถก้าวทีละก้าวมาจนถึงทุกวันนี้ได้แต่มันก็ไม่อยากที่จะตกเป็นลูกน้องของใครอีกต่อไป ในโลกของสัตว์อสูรนี้หากมันกลายเป็นสัตว์อสูรระดับพระเจ้ามันก็จะกลายเป็นผู้ปกครองที่แข็งแกร่งที่สุดของสัตว์อสูรทั้งหมดแต่ถ้าถูกพาตัวไปโดยเผ่ามังกรมันอาจจะต้องกลายเป็นชนชั้นล่างแม้แต่ชีวิตก็ไม่อาจจะรักษาเอาไว้ได้มันไม่เต็มใจที่จะไปอยู่จุดนั้นอีกแล้ว แต่มันก็ไม่อยากที่จะยอมแพ้การก้าวไปสู่ระดับพระเจ้าเพราะนั่นเป็นเป้าหมายสูงสุดที่มันใฝ่ฝันหามาโดยตลอด มันเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นชั้นพลังงานบางๆโปร่งแสงนั่นคือชั้นป้องกันของดาวเคราะห์ดวงนี้ หลังจากที่ข้ากลายเป็นสัตว์อสูรระดับพระเจ้าข้าจะทำลายชั้นป้องกันนี้ซะข้าไม่เชื่อว่าภายในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเผ่ามังกรจะหาข้าเจอเมื่อเวลานั้นมาถึงด้วยผืนฟ้าที่กว้าง ใหญ่ข้าจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบจักรพรรดิแมวเก้าครุ่นคิดกับตัวเองหลังจากเจ้าอสูรเต่าทมิฬพูดจบมันก็กล่าวจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตข้าบอกทุกอย่างแล้วตอนนี้ข้าไปได้หรือยังไปเถอะจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตโบกอุ้งเท้าของมันเมื่อเจ้าอสูรเต่าทมิฬจากไปขณะที่มันดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึกจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตก็เผยรอยยิ้มชั่วร้ายทันที10 นาทีต่อมาเจ้าอสูรเต่าทมิฬที่เห็นว่าตัวมันนั้นออกห่างจากจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตมาไกลพอแล้วมันก็เตรียมที่จะหาสถานที่ที่ปลอดภัยเพื่อรักษาตัว ตอนนี้อาการบาดเจ็บของมันรุนแรงเกินไปหากไม่รีบรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็มันคงจะตกอยู่ในอันตราย ทันใดนั้นเงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นในสายตาของเจ้าอสูรเต่าทมิฬ จักรพรรดิแมวเก้าชีวิตเต่าทมิฬรู้สึกตกใจและตระหนักได้ถึงบางสิ่งที่มันพลาดไป จักรพรรดิแมวเก้าชีวิตเจ้าสาบานแล้วว่าจะไม่ฆ่าข้า เจ้าอสูรเต่าทมิฬรีบพูด วูซอซอซอจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตมาหยุดอยู่ตรงเบื้องหน้าเต่าทมิฬและกล่าวว่าเต่าทมิฬข้าสาบานว่า ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าจริงๆแต่ข้าก็ได้กล่าวไว้ว่าถ้าข้าหากพบเจ้าอีกครั้งข้าก็จะไม่ละเว้นเจ้าเมื่อครู่พวกเราแยกทางกันแล้วตอนนี้ข้าก็เจอเจ้าอีกครั้งแล้วมันหมายถึงอะไรเจ้าเข้าใจหรือไม่ เจ้ามันไร้ยางอาย เจ้าอสูรเต่าทมิฬข้ารามด้วยความโกรธไม่นานหลังจากนั้นร่างหนึ่งลอยอยู่กลางทะเลมันเป็นศพของเจ้าอสูรเต่าทมิฬและจักรพรรดิแมวเก้าชีวิตก็ได้หายไปแล้ว